บทคือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้ เราไม่เอาขายดีอย่างเดียว เราต้องเอาขายดีแบบมีคุณภาพ เราไม่ได้คาดหวังเรตติ้งเท่าคาดหวังการตอบรับของสังคม เราต้องการให้คนเข้าใจในแพทย์แผนไทยยาไทยมากขึ้น แล้วถ้าสมมุติว่ารัฐบาลส่งเสริมในด้านบันเทิงแบบจริงจัง เพื่อที่จะให้เป็นงานส่งออก มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่มากนะ จริงๆ ถ้าหมอหลวงเนี่ยต้องขอย้อนไปตั้งแต่ทองเอกหมอยาท่าฉลง เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาสมุนไพรอันแรก แล้วก็แรงบันดาลใจของพี่มันจะแค่แวบเดียวเองอะค่ะ อย่างเช่นว่าเรานั่งดูรายการทีวีแล้วเราเห็นเขาสัมภาษณ์แพทย์แผนปัจจุบันนะคะหมอสมหมาย ท่านก็เอาแผนไทยมา mix แล้วก็เกิดการรักษามะเร็งแล้วก็หาย น่าจะเป็นมะเร็งทรวงอกเนี่ยหายเกือบ 100% ตอนแรกเราก็นึกว่าท่านคิดค้นเองเนาะจนเราศึกษาไปอ๋อแพทย์ไม่ได้เกี่ยวกับด้านคิดค้น ก็เหมือนกับว่ามันมีสูตรโบราณมา เราก็เลยแบบทึ่งในสมุนไพรไทยเนาะจริงๆเป็นคนไม่ได้ทานสมุนไพรไทย แต่พอเวลาเราอยากรู้หรือเราสนใจหรือเราได้แรงบันดาลใจ เราก็จะแบบศึกษาเต็มที่พี่ไปปรึกษาผู้ใหญ่เลยก็คือไปกระทรวงสาธารณสุขให้ข้อมูลเราได้ไหมจนเขาแนะนำอาจารย์คมสันมา เราก็ชวนกับน้องเขียนบทคนหนึ่งเขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ แล้วน้องเองน้องเชิดสร้างสรรค์เขาเป็นคนศึกษางานเหมือนกันเขาก็เจาะลึกเหมือนกัน แล้วสุดท้ายก็เป็นบทละครออกมา เราเองเราก็ศึกษาเหมือนกันตำรายาไทยโบราณไม่ว่าจะเป็นแบบเล่มใหญ่ๆหลายๆเล่มเนี้ยเราอ่านหมดใหม่ๆอ่านไม่ออกเลยมันยากวิธีการเขียนมันเป็นภาษาโบราณเราก็พยายามแกะจนแบบพออ่านเล่มหลังๆนี่คือคล่องแล้วแล้วไม่ได้ครั้งเดียวบางทีอ่าน2รอบ
พี่องแท้ ไม่ต้องเข้าข้างฉันหรอกจ้ะ
ข้ากำลังพูดความจริง
คือเวลาทำอะไรเราจะชอบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างทำบทเราก็เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าในบท 24 ตอนเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ของเรื่องนี้เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ของเรื่องนี้เท่าไหร่หรือพัฒนาการตัวละครเนี่ยเดินมาถึงตรงนี้เราต้องการช่วงนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละครต้องมีพัฒนาการไม่งั้นมันจะวนอยู่กับที่คือเรา research ลึกมากๆโดยเฉพาะเรื่องยาแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็คือแผนปัจจุบันแต่ด้วยความที่นักเรียนแพทย์นางเอกเนี่ยเพิ่งจะปี 3 เขาก็มีความรู้ในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็คือยังไม่ใช่แพทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถอยู่ในระดับหนึ่งจริงๆอ่ะเป็นตัวเล่าแทนคนดูเพื่อที่คนดูจะได้รู้ว่าอดีตเนี่ยเขารักษายังไงเราต้องการให้ตัวนางเอกเนี่ยไปเป็นคนถ่ายทอดไปเป็นคนมองเห็นเหมือนเขาไปร่วมเป็นคนดูอยู่ในเรื่องสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้ยึดเป๊ะๆเลยก็คือปีพ.ศ.เพราะไม่งั้นเนี่ยวิธีการเล่าเรื่องมันจะยากเราก็จะขึ้นไว้ก่อนว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นแบบว่าสมมุติหรือบุคคลหรือต่างๆนานาแต่ว่าเรา research ประวัติศาสตร์จริงหมดเลยแล้วก็เรื่องยาเรื่องอะไรเงี้ยจริงโรงเรียนหมอนักเรียนหมอ นักเรียนแพทย์แผนไทยสมัยโบราณไม่ได้เป็นระบบแบบนี้เขาจะมีตำราจารึกไว้ที่วัดโพใครสนใจก็ไปศึกษาได้ก็คือเหมือนเป็นโรงเรียนเหมือนเป็นมหาลัยแพทย์แห่งแรกซึ่งไม่ได้เปิดเป็นโรงเรียนเหมือนในละครคือเราแค่จำลองบรรยากาศแต่ว่าวิธีการรักษาหรือว่าสูตรยาตำรายาอะไรอย่างเงี้ยค่ะของจริงค่ะเรารีเสิร์ชลึกแล้วก็มีที่ปรึกษาด้วยท่านอาจารย์คมสันค่ะ ความยากของเรื่องนี้นะคะเรื่องบท เราจะต้องนำเรื่องยากมาเล่าให้เป็นเรื่องง่ายสมมุติว่าบทมี24ตอนเราจะต้องเล่ายังไงให้เกิดความเชื่อของคนดูเราจะต้องเล่ายังไงให้ดึงคนดูเอาไว้ได้ตลอดเวลาเราจะต้องเล่ายังไงให้มันมีทั้งความบันเทิงและสาระเพราะฉะนั้นเนี่ยบทคือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้หมอหลวงเป็นช่วงจังหวะโควิดช่วงปลายในระลอกใหญ่ลากยาวมาแต่ช่วงทำบทเป็นช่วงโควิดเลยจริงๆหมอหลวงเริ่มต่อจากทองเอกเลยทันทีแต่ว่ามันยังขึ้นไม่สำเร็จเราก็เลยพักไปทำเรื่องอื่นก่อนแล้วก็กลับมาทำต่อแล้วก็ปรับเป็นปัจจุบันกลับไปเป็นอดีตเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนกว่ามันจะลงตัวเรามีความรู้สึกว่าการขึ้นโครงเนี่ยมันยากที่สุดแต่เมื่อขึ้นโครงแล้วเรารู้สึกว่าคร่าวๆเมื่อมันลงตัวมันจะยากน้อยกว่าแล้วโครงสร้างสำคัญที่สุดถ้าโครงสร้างมีปัญหามันจะมีปัญหาไปเลยระยะยาวแต่ถ้าโครงสร้างไม่มีปัญหาบทละครถ้าโครงสร้างดีมันจะมีปัญหาไปฉากหนึ่งสองฉากไม่กระทบแต่ถ้าโครงสร้างไม่ดีฉากดียังไงพังทั้งเรื่องเพราะฉะนั้นเราให้เวลากับโครงสร้างปีกว่าแล้วเวลาทำบทจริงๆมันก็จะอยู่แค่เวลาประมาณ6เดือน พี่เป็นคนให้ความสำคัญกับงานมาอันดับแรกเป็นคนแบ่งเวลาไม่เก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าสนใจเรื่องอะไรพี่จะแบบเต็มที่กับเรื่องนั้นๆมุ่งมั่นจนจะเรียกว่า <laughs> หมกมุ่นก็ได้และเป็นคนชอบเกี่ยวกับด้านธุรกิจเป็นคนมีความสุขกับการสร้างอะไรขึ้นมาคือเราเป็นคนชอบเริ่มต้นชอบบุกเบิกแต่พอเวลาสำเร็จขึ้นมาแล้วเนี่ยหมด passion แล้วนะคะต้องให้คนบริหารมาทำต่อเพราะถ้าจะให้ทำงานบริหาร routine จะไม่ชอบแล้วพี่เป็นคนต้องเรียกว่าเป็นศิลปินขณะที่เป็นศิลปินเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบด้านธุรกิจด้วยก็เลยกลายเป็นคนที่ mix ระหว่างสองอย่างก็คือเป็นพาณิชย์ศิลป์นี่คือตัวตนของพี่พาณิชย์ศิลป์เวลาเรามาอยู่เบื้องหลังในงานละครพี่ไม่ได้ทำงานบันเทิงในแง่อย่างเดียวพี่มองตลาดทุกครั้งด้วยว่าผลงานชิ้นนี้มันต้องขายได้งานที่ออกมาจากมือพี่มันต้องมีตลาดตอบรับแล้วขายได้เพราะถ้าทำแล้วขายไม่ได้มันอาจจะเป็นงานที่ดีมากก็ได้นะแต่ถ้าทำแล้วขายไม่ได้เนี่ยสิ่งที่ดีมากกับกลุ่มน้อยที่ได้เห็นพี่มองว่ามันไม่คุ้มพี่ถือว่าพี่ขาดทุนแต่ถ้าเราทุ่มเทงานเต็มที่ 100% แล้วมีคนเห็นมากแล้วพาณิชย์ศิลป์ของเราเนี่ยให้อะไรกับคนดูคือเราไม่เอาขายดีอย่างเดียวเราต้องเอาขายดีแบบมีคุณภาพเพราะเราโตพอที่เราจะรู้สึกว่าการที่เราจะฝากอะไรไว้กับสังคมหรือการที่เราจะฝากผลงานอะไรไว้มันควรมีคุณค่า ละครเรื่องนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมในสิ่งที่เราตั้งใจอะความมุ่งมั่นของเราเราต้องการให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วเราต้องการให้คนเข้าใจในแพทย์แผนไทยยาไทยมากขึ้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาหรือให้เกิดแรงบันดาลใจหรือกระตุ้นความอยากรู้แล้วไปศึกษาแล้วเกิดการพัฒนาซึ่งนั่นคือจุดมุ่งหมายเราเราคิดว่าทุกวงการมันต้องร่วมมือกันต้องพัฒนาซึ่งทุกวันนี้เราก็คิดว่าทุกคนก็คงพยายามพัฒนาอยู่แล้วพัฒนางานให้มันแข่งขันได้ส่งออกได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ในด้านบททุกคนพยายามพัฒนาอยู่แล้วในด้านการเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยถ้าจะให้มันสำเร็จจริงๆเนี่ยต้องมีพลังจากองค์กรส่งต่อลงมาร่วมกันนะคะสมมุติว่ารัฐบาลเนี่ยส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมการส่งออกรัฐบาลส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับว่าสินค้าไทยส่งเสริมอาหารไทยแล้วถ้าสมมุติว่ารัฐบาลส่งเสริมในด้านบันเทิงแบบจริงจังเพื่อที่จะให้เป็นงานส่งออกคือของไทยสบายมากเพราะว่าเรามีบุคลากรที่เก่งทุกด้านฝากถึงรัฐบาลใหม่เกาหลีเนี่ยเขามองภาพประเทศตัวเองว่าจะไปทางไหนเขาจะแข่งขันอะไรเขาอาจจะดูคู่แข่งดูรอบๆประเทศด้วยหรือเปล่าว่าเขาน่าจะทำในด้านของสื่อบันเทิงได้สนับสนุนได้มันมีโอกาสเขาอาจจะเห็นโอกาสก็ได้แล้วเกิดขึ้นมาแล้วของเราเนี่ยมองโอกาสนั้นหรือยังที่จะแข่งขันคนไทยเนี่ยเป็นคนสนุกสนานยิ้มง่ายแล้วก็หัวเราะง่ายเรามีจุดแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเวลามันนำเสนอออกมาเนี่ยมันจะมีวัฒนธรรมหรือธรรมชาติของคนไทยถ้าเราขยายตลาดตรงนี้ได้เนี่ยเราเชื่อว่ามันทำเงินให้กับประเทศชาติได้มากมายเลยพอศิลปินมีชื่อนะการสร้างแบรนด์มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่มากนะแบรนด์สินค้าก็ต้องมาแบบลงโฆษณารัฐบาลก็ได้ภาษีจากตรงนี้อีกเยอะถ้ามันถูกพัฒนาแบบเอาจริงเอาจังระดับงานมันจะดีขึ้นมันจะให้อะไรกับสังคมมากขึ้นมันจะต้องใช้สมองในการกระตุ้นคนดูมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูก็พัฒนามากขึ้นเพราะเขาเสพอะไรที่มันถูกคิดมาอย่างดีเป็นศาสตร์การเรียนรู้แขนงหนึ่งเลยเวลาเราเรียนรู้ในห้องเรียนน่ะเราเรียนตามตำราแต่เวลาเราเรียนข้างนอกเนี่ยเราเรียนจากการเสพสื่อการคบเพื่อนเข้าสังคมต่างๆนานาแล้วการเสพสื่อเป็นตัวบ่งบอกสมองระดับประเทศด้วยว่างานบันเทิงส่วนใหญ่ของประเทศที่คนเสพอยู่เนี่ยระดับมันสมองเนี่ยมันอยู่ในเลเวลไหนแล้วถ้างานพวกนี้มันถูกพัฒนาหมดเลยแล้วคนทั้งประเทศเนี่ยสามารถเสพงานเลเวลนี้ได้ประเทศพัฒนาไหมคะมันสมองของคนพัฒนาไหมคะ ละครที่เราทำออกมาเนี่ยจริงๆเราไม่ได้คาดหวังเรตติ้งเท่าคาดหวังการตอบรับของสังคมเรื่องนี้เนี่ยเราได้รับการตอบรับจากสังคมว่า เขาดูแล้วเขาเกิดความสุขและความสบายใจตอบโจทย์คำว่าความบันเทิงแล้วมันก็ยังให้อะไรที่เขารู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าตอนที่ทำไปเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราคาดหวังความสำเร็จอยู่แล้วเพราะว่าเราทุ่มเททำงานพอเวลาผลตอบรับออกมาเนี่ยต้องใช้คำว่าสำเร็จเราก็มีความภูมิใจมากเพราะว่าเราทุ่มเทเต็มที่มันมีความภูมิใจแล้วมันก็เป็นความสุขเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเห็นคุณค่าแล้วเราก็ตั้งใจทำให้งานมันมีคุณค่าพอมันได้รับการตอบรับเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราทำสำเร็จแล้วค่ะ